คุณหลานมากินข้าวด้วยค่ะ กับแฟนนะคะ สวยงามอาหารวันนี้ง่ายๆ แพนเค้ก โอเค Jättefin. ไอ้คุณหลานมาทำแพนเค้ก
Jättefin.
สวีเดนให้กินนะคะเพื่อนๆ นี่ป้าใส่ไข่ลูกเดียวค่อยค่อยน่ากิน กรอบดี กรอบ จะผัดเนื้อใส่เห็ดค่ะ มีเห็ดฟางด้วยเห็ดไอ้คายูวันด้วยข้าวต้ม ใส่เนื้อนี่ค่ะ ผัดใส่วุ้นเส้น อาหารวันหยุดค่ะ ผัดเนื้อใส่วุ้นเส้นใส่เห็ด นี่ข้าวต้มค่ะ ใส่เนื้อเหมือนกัน ไม่กินเนื้อเยอะค่ะแบ่ง เริ่มกินแล้วเพื่อนๆป้ากินกับขนมปังนะ นี่ไอ้ฟักทองสองชนิด ไอ้ทองฟักทองเชื่อมค่ะ